สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องไพ่ทาโร่กัน แต่ว่าในมุมที่อาจจะสวนทางกับความเชื่อของหลาย ๆ คนเลยนะคะ คือไปเจอช่องหนึ่งมาชื่อ The Demon Saint ค่ะ เขาตีความไพ่ได้แบบดุดันมาก
อ๋อ ดุดันนี้ยังไงครับ
คือไม่มีการทำนายเลยค่ะ แต่ใช้เป็นเครื่องมือผ่าตัดสภาพจิตใจแบบตรงๆเลย วันนี้เลยอยากจะมาลองแกะวิธีคิดของเขาดูกัน
น่าสนใจมากครับ
ว่าถ้าเราเอาไพ่อย่าง The Chariot มามองผ่านเลนส์จิตวิทยาแบบนี้ล้วนๆเนี่ย มันจะสะท้อนภาพอะไรออกมา
เป็นแนวทางที่พลิกมุมมองเลยนะครับ คือเขาเปลี่ยนเครื่องมือที่คนมองว่าศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นกระจกเงาที่แบบซื่อสัตย์แบบสุด
ใช่ค่ะ ซื่อสัตย์จนน่ากลัวเลย
ๆ หัวใจหลักของเขาก็คือ การเข้าใจตัวเองคืออำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่คำทำนาย ซึ่งโอ้โห มันท้าทายความเชื่อเดิมๆแบบคนละขั้วเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ เขาไม่ได้ตีความลอยๆ แต่มีโครงสร้างที่ชัดเจนมาก อย่างโจทย์ของไพ่ The Chariot เนี่ย เขาบังคับเลยว่าต้องตีความผ่านโครงสร้าง 5 ข้อนี้เท่านั้น
อ๋อ เพื่อให้มันคมแล้วก็ไม่ออกทะเลไปเรื่องงมงายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โครงสร้าง 5 ข้อที่ว่านี่ ผมว่ามันถูกออกแบบมาอย่างมีเป้าหมายเลยนะ มันเหมือนบีบให้การตีความมุ่งไปที่การลงมือทำความรับผิดชอบ ไม่ใช่การรอโชคชะตา
แล้ว 5 ข้อที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
ก็คือ 1. ธีมหลักใน 1 ประโยค 2. สถานการณ์จริงในชีวิต 3. ความจริงที่คนไม่อยากยอมรับ 4. สิ่งที่ควรหยุดทำทันที และข้อสุดท้ายข้อ 5 ก็คือคำแนะนำเชิงการคิดครับ
พอเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะ การเริ่มด้วยธีมหลักกับสถานการณ์จริงนี่ เหมือนการดึงสัญลักษณ์ของ The Chariot ที่ปกติเราจะนึกถึงภาพการเคลื่อนไปข้างหน้าการเดินทาง
ครับ ให้มันมาอยู่ในบริบทที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การมุ่งไปข้างหน้า แต่กลายเป็นสภาวะที่ต้องคุมเกมชีวิตที่วุ่นวายให้ไปในทิศทางเดียว มันเห็นภาพขึ้นเยอะเลยเนาะ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสัญลักษณ์กับปัญหาจริง ๆ แต่จุดที่ผมว่ามันเป็นลายเซ็นของแนวทางนี้เลยนะ คือข้อ 3
ความจริงที่คนไม่อยากยอมรับ
ใช่เลยครับ
ข้อนี้แหละค่ะ ที่ว่ามันแทงใจดำตามสไตล์เขาเลยสำหรับไพ่ที่ดูมุ่งมั่นอย่าง The Chariot เนี่ย ความจริงที่ไม่อยากยอมรับมันจะประมาณไหนคะ
มันจะเป็นความจริงที่ชี้เป้ามาที่เราตรงๆเลยครับ เช่น การที่คุณไม่ก้าวหน้าไม่ใช่เพราะอุปสรรคภายนอก แต่เป็นเพราะความขัดแย้ง ความลังเลและการขาดวินัยของตัวคุณเอง
โอ้โห
มันคือการบอกว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ข้างในไม่ใช่ข้างนอก
เจ็บน่าดูเลยนะคะ เหมือนโดนตบหน้าเบาๆ
ครับ
และพอเจอความจริงข้อนี้เข้าไป ข้อ 4 ที่บอกว่าสิ่งที่ควรหยุดทำก็คงตามมาติดๆเลยสิคะ
ใช่ครับ มันต่อเนื่องกันอย่างจงใจเลย พอเรารู้แล้วว่าปัญหาคือความลังเลในใจตัวเอง สิ่งที่ต้องหยุดทำก็คือ หยุดรอแรงบันดาลใจแล้วเริ่มเคลื่อนที่ด้วยวินัย
อืม
หรืออาจจะแบบหยุดหาเหตุผลให้ความขี้เกียจของตัวเอง มันเปลี่ยนจากการพยากรณ์เป็นการสั่งให้ลงมือทำทันที
พอฟังมาถึงตรงนี้ รู้สึกว่าหัวใจของมันคือการดึงอำนาจทั้งหมดกลับมาที่เรานะคะ เหมือนกับว่าไพ่มันไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป แต่มันเป็นเครื่องมือที่ตั้งคำถามที่ถูกต้อง แล้วก็บีบให้เราตอบคำถามนั้นด้วยตัวเอง
นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ มันคือการย้ายอำนาจการตัดสินใจจากสิ่งนอกตัว กลับมาที่ตัวเราเต็มๆ
แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะคำแนะนำเชิงการคิด
ข้อสุดท้ายก็มาปิดท้ายเพื่อตอกย้ำเรื่องนี้แหละครับ มันไม่ใช่คำสั่งว่าให้ไปทำอะไร แต่เป็นการให้เครื่องมือทางความคิดใหม่ เช่น แทนที่จะบอกให้สู้ๆ เขาอาจจะบอกว่า เจตจำนงไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝนผ่านการลงมือทำซ้ำๆ
โห คมมาก สรุปแล้วแนวทางนี้เหมือนถอดมนต์ขลังของไพ่ออกจนหมดเลยนะคะ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ตัวเองที่ทรงพลัง แล้วก็ตรงไปตรงมามากๆ
ใช่ครับ
โดยใช้ไพ่ The Chariot เป็นภาพแทนของการบังคับทิศทางชีวิตด้วยเจตจำนงและวินัยของเราล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับโชคชะตาเลย
และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ด้วยนะครับ
ยังไงคะ
ว่าหากระบบสัญลักษณ์อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตำนานโบราณ ไพ่ทาโร หรือแม้กระทั่งแบบทดสอบบุคลิกภาพสมัยใหม่ สามารถถูกนำมาใช้ในลักษณะนี้ได้เหมือนกันหมด มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความต้องการลึกๆของมนุษย์ ที่จะหากรอบอ้างอิงบางอย่างเพื่อทำความเข้าใจตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยเวทมนต์หรือด้วยเหตุผลก็ตาม